โอ้ ปล่อยควาย นี่ครับ เราจะไปเลี้ยงควายนะครับวันนี้ ไปแล้ว
แกงก็น้อย
ทำไม ควายตื่นกางเกงชุดนอนฉัน อุ้ยมันทำไมวิ่งอะ อ่า เอาไปดิ ไม่ไปอีกอะ แอนแอนเดอร์ซินไม่รับเย็บนะครับเนี่ยไอ้นินเนี่ย ห้าวอ่ะ ดูตามันเด้อ โอ้ เขียวเลยอ่ะ มีมอไซค์เลี้ยงควายครับ ปล่อยลงโลกนะครับ อ๋อ น้องนิน ตาบวมเหรอ
หูก็ขาด เจ็บเยอะเลยอะ หน้าผากแตกหู
อุ๊ย
เดี๋ยวจับให้ดู มานินให้เขาดูแป๊บนึงลูกแล้วมา
อุ๊ย
เอา เดี๋ยวยกขึ้น ยอยออ่ะดูตามาดูตาฝั่งเนี่ยโดน ดีนะตาไม่แตกอะบวม
อุ๊ย
บวมปูดเลยอะ
สงสาร
โดนแทงตา
น้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเห็นไหม หูก็แหว่งอะ ดูดิตามคอมีรอยแทงเต็มไปหมดอะ
อ้วน
เห็นปะ
เห็นเห็น
อืม หลังหูเนี่ยก้มมา ดูข้างหลังเลย มันดูมันกินอยู่นะ
อุ๊ย อ้วนไปไป
ตอนนี้มันกินอยู่เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน นี่แหละครับปัญหานี่ เนาะ ถ้าเลี้ยงควายแบบถ้าเราปล่อยทุ่งอ่ะนี่แหละถ้ามันอยู่ใกล้ฝูงอื่นมันก็จะวิ่งไปหากัน แล้วควายเราเป็นหนุ่มน้อยครับเรา ปล่อยมันฟิต
มันกำลังห้าว
กำลังห้าวพอดีไปชนกับตันกว่า สภาพคนเละเทะอย่างเงี้ยครับดีนะเราไม่ตายทิ้งอ่ะมันมันยังวิ่งถ้ามันไม่วิ่งตายแน่
อืมสงสารน้ำตาไหลเลย
หูก็ขาดแหว่งไปหมดเลยข้างหลังอ่ะโห ฝั่งเนี้ย ไปลูก
วิ่งแล้ววิ่งแล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งมาแล้ว วิ่งมาลงน้ำกูคิดว่าจะวิ่งไปไหนห่าเอ้ย นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รีบวิ่งมาลงน้ำทุกคน มาแล้ว วิ่งมาลงน้ำครับ
นะครับ เราเลี้ยงแล้วแล้วก็บรรยากาศเราก็มาลงน้ำครับ อยู่ในนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไป เราต้องตะวะไว้ครับบ่ให้เพิ่นไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ถ้าตะวาดแล้วเลาสิกลับบ่ เห็นบ่ครับ พ่อตาผมตวาดแล้วมันเพิ่นก็เลี้ยวกลับครับ การเลี้ยงควายไล่ทุ่ง
เราปล่อยอ่ะ
มันไม่ทันแล้วเมื่อวานน่ะ มันวิ่ง มันขึ้นแล้วอะ ตวาดมันก็ไม่กลับแล้ว นี่ครับ เริ่มหันหัวกลับไปฝั่งโน้นแล้วครับ เดี๋ยวให้เพิ่นนอนน้ำจักคราวครับ ก็เดี๋ยวเพิ่นกลับแล้วครับ